โอ้ย ดาราขอส้นสูงกันค่ะ ดาราจะมาใส่รองเท้าแตะไม่ได้ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ผู้ชายบาร์โฮสมาเยอะมากมีแต่หล่อๆเลยอ่ะเพชรเริ่มหิวแล้วว่ะ เพชรเริ่มคันแล้วว่ะทุกคน ทุกคนเพชรเริ่มคันแล้วว่ะ เอาไงอ่ะเพชรเริ่มคันแล้วว่ะ
เป็นอะไรอะ
ถือกระเป๋าหลุยมาให้แม่นะลูก คันอะไรคะ คันเกียร์ วันนี้ไม่มีไฟออร่าหรอคะเปิดอยู่ค่ะ เปิดอยู่ค่ะนี่ไงคะออร่าพอไหมคะ ออร่าพอไหมคะ ออร่าพอไหมคะ สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนด้วยนะคะ แม่มากี่วัน แม่มาวันเดียวค่ะ ตอนนี้แม่ถึงหน้าร้านอีเดนแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะคะร้านเราจะเปิดให้บริการวันนี้สามทุ่มนะคะอีเดนบาร์โฮสค่ะตอนนี้มีมาม่าสั่งอันดับหนึ่งมายืนรอเราตรงนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ยินดีต้อนรับดาราสาวนะคะ สู่แผ่นดินจังหวัดประเทศโคราชนะคะเออ
เออเอาสิหนึ่งพันสองร้อยคนตรงนี้นะคะวันนี้อีเดนวันนี้มีเด็กมาเยอะไหมคะ
อีเดนค่ะ วันนี้มาจากเชียงใหม่เจ็ดหนุ่มนะคะ มีจากกรุงเทพด้วยค่ะนะคะ แล้วก็มีจากพัทยาแล้วก็โคราชสุรินทร์นะคะ
เลิศ
ขอนแก่นแล้วก็ชัยภูมิค่ะ
อาชาวโคราชคืนนี้ใครอยากจะมาที่อีเดนนะคะบอกโปรโมชั่นการเปิดเหล้าในวันนี้เลยค่ะ
วันนี้เป็นโปรหนึ่งสองเก้าศูนย์ค่ะ
คืออะไรวะหนึ่งสองเก้าศูนย์ได้อะไรบ้าง
อ่า หนึ่งสองเก้าศูนย์ฟรีมิกเซอร์ตลอดคืนเลยค่ะไม่ได้คิดมิกเซอร์เลยแม้แต่อย่างเดียว
อ๋อใครที่อยากมาเจอพี่เพชรวันนี้นะคะช่วงประมาณสามทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งนะคะโปรโมชั่น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบค่ะ
แล้วก็ฟรีค่ามิกเซอร์ถูกไหมคะอันนี้น่าจะพี่สาวดิฉันมาแล้วค่ะสองแปดสองแปด
ฟรีมิกเซอร์
นะคะอันนี้แม่ดิฉันมาแล้วค่ะ
เป็นฟรีมิกเซอร์ค่ะ
อ๋อคือจ่าย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ฟรีมิกเซอร์วันนี้นะคะที่ร้านนี้นะคะอีเดนนะคะผู้ชมขาแล้วก็ส่วน drink นะคะเด็กที่นี่วันนี้ drink ละเท่าไหร่คะ
สองห้าศูนย์ค่ะหนึ่งดื่มเริ่มต้นที่หนึ่งดื่มดื่มละสองห้าศูนย์ได้เลยค่ะ
อ่า
น้องๆลงอยู่กับเราถึงหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ
เรียกว่าดื่มนี้ถูกกว่าทุกที่นะคะดิฉันนี่เป็นเจ้าแม่บาร์โฮสเที่ยวมาทุกที่แล้วนะคะที่นี่ถูกมากๆหนึ่งดื่มสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
มากันเยอะๆนะคะอีเดนอยู่ด้านหลังตอนนี้ไม่ได้เปิดไฟสวยงามเดี๋ยวพี่จะลงมาทำคอนเทนต์ให้แล้วเจอกันค่ะไปเดี๋ยวไปเปิดห้องให้พี่ออยหน่อยดูห้องนึง
ยัง ห้องสองศูนย์แปดเลยเลย
โอเคใช่พี่ต้อมแม่สวัสดีค่ะพี่ออยถือให้หน่อยไปสวัสดีนางก่อน เอาโอเคแม่เจอกันแต่งตัวเป๊ะๆรู้เรื่อง ยายมันนี่ถามอะไรก่อนจะอาบน้ำแล้วออกไป คือจะอาบน้ำแล้วจะออกไปนั่งกินข้าวสักชั่วโมงครึ่งก็คือที่ไหนเลิศโนบุ ไทเกอร์ไม่มีได้ยังไง หนูเป็นเด็กโคราช
อันนี้เยอะสุดแล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวมาสามแล้วก็ก็คือสองทุ่มสี่สิบห้าจะมานี่ไงตอนนี้มันเพิ่งทุ่มเดียว
ข้าวที่อร่อยมาก
แม่ก็เตรียมไว้ให้ลูกก็พอลูกจะไปนั่งอ่อยกินเบียร์สักสามขวดเดี๋ยวมาเขาเรียกว่าสร้าง feel ก่อนมานี่ โอเคไหมฮะเจอกันนะคะแม่
เราจะไปลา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 ที่อื่นก่อน
เออละละละลานก่อน
เขาจะไปกี่โมงเนี่ย
หนูจะมาที่นี่สามทุ่มไง
เออสามทุ่ม
หนูมาถึงอีเดนก่อนสามทุ่มโอเคไหม
โนมุก็ได้แม่โนมุ
เออหนูไปโนบุ
มีโฟกก็มีนะโฟกเป็นแนวแบบหมอลำ
ไม่เอาโนบุนั่นแหละเลิศ
อ่ะ ไฮโซ
โนบุแหละแม่โอเคอาบน้ำอาบน้ำ เขาจองไว้ให้แล้วใช่ไหมครับคุณน้องต้องใช้บัตรช่องอะไรไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
โอเคขึ้นลิฟต์หรือบันไดเอ่ย
บันไดค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเจอกันนะคะเดี๋ยวแต่งตัวให้จัดเต็มค่ะ
โอเคแม่
เอาเอามาถามให้หน่อยว่าห้องละเท่าไหร่ ห้องถ้า walk in ห้องละเท่าไหร่
นี่ค่ะ
พอ พอแม่
บอกที่ห้องค่ะ
โอเคยังว่างอยู่เยอะใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยว
กลัวเหลือเกินกลัวไม่ว่า
เดี๋ยวได้ผู้ชายก่อนจะลงมาเปิดค่ะ
ทำไม่ได้
มันได้อยู่แล้วโคราชเว้ยผู้ชายทุกคนพร้อมที่จะมากินเรือนร่างเพชร
ชั้นไหนอะแม่
มีใครจะ support ค่าโรงแรมไหมคะหกร้อยเพราะเพชรต้องได้ผู้ชายอยู่แล้วอะวันนี้ ดูหน้าเพชรสิสวยขนาดนี้ เลิศไหม กินเรือนร่างเออ แล้วกูงงเวอร์ไม่มีลิฟต์โอ๊ย เดี๋ยวถ้าห้องไม่เลิศกูจะด่าแม่ต้อมให้หนัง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 กระเด็นเลยนะ สองศูนย์แปดนะคะ ไปไหว้ย้ำเมื่อกี้ไหว้มาแล้วค่ะเมื่อกี้ขับขับผ่านยกสองมือพนมแล้วค่ะ เมื่อกี้ยกสองมือพนมแล้วค่ะ ไหว้แบบเลิศๆเออดีนะได้สองเตียงยาว แม่กับลูกนะคะ ก็คือโรงแรมเขาจะอยู่ใต้ บาร์โฮสเขาจะอยู่ใต้โรงแรมเลยโอ้เลิศ บาร์โฮสเขาอยู่ใต้โรงแรมเลยนะคะ โอเคอ่ะหนูอาบน้ำเลยลูก แม่ก็จะเอาน้ำร้อนราดซับ
แม่แม่อาบแป๊บเดียวเสร็จ
แม่จะเอาแค่แม่จะเอาแค่น้ำร้อนราดตัว เพราะว่าแม่เหนียว
งั้นแม่ราดก่อนเลย
โอเค
แล้วเราไม่เปิดแอร์เหรอ
เปิดแล้วนี่แต่เอาให้เป็นแรงสุดไปเลย support เป็นคนนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวขอหาขาตั้งกล้องก่อนนะ ชุดเอาไว้มันเลือกเยอะเวอร์
ใส่ไม่ได้ไงเลือกก็เลยต้องเอามาเลือก
เปิดทีวีก่อนนะคะให้มันดูเป็นไม่เหมือนโรงแรมป่าช้านะคะให้มันดูมีเอ่อเสียงหนึ่งนิดนึง อุ้ยเขาขายถูกเนาะโปรที่นี่อ่ะวันนั้นกูไปโปรห้าพันนะ ห้าพันฟรีมิกเซอร์อันนี้เท่าไหร่นะหญิงที่แม่ฟังเมื่อกี้พันสองเก้าสิบถูกมากมิกเซอร์ฟรีทั้งคืนโคราชมาเจอกันนะคะอีเดนโอ ตายแล้ว
แม่หนูใส่หนูยังไม่อาบน้ำหรอกเดี๋ยวหนูกลับมา
ได้ค่อยอาบก่อนนอน หรือว่าชุดนี้ลดแล้วโนบุ ทุกคนคิดว่าไงคะ
ถ้าร้านไอ้นี่ชุดอะไร
ร้านไหน บาร์โฮส บาร์โฮสชุดนี้ค่ะแต่ยังเปิดเผยไม่ได้ไง
เอางั้นก็ใส่ชุดดำไป
นี่ค่ะชุดบาร์โฮส
ชุดนี้หมอลำมากแม่เปลี่ยนชุดสักที
นี่ค่ะชุดบาร์โฮส
แม่เปลี่ยนแม่ชุดนี้ออกก่อน
กะหรี่ไหมคะชุดบาร์อุ้ยแรงไหมคะชุดบาร์โฮส ชุดบาร์โฮสเป็นชุดนี้ค่ะ นะคะ แต่ตอนนี้ดาราขอเปลี่ยนชุดไปนั่งอ่อยเด็กวัยรุ่นโคราช นะคะชุดอ่อยเด็กวัยรุ่นโคราชชุดนี้แล้วกันชุดดำแอปแอปแค่ชั่วโมงเดียวนะคะเสือแม่เสือสาวอ่ะคุยกับออยลี่รอก่อนนะคะ
ไม่ต้องหันมาแม่
เดี๋ยวดาราขอไปเอ่อเปลี่ยนชุดก่อน ขี้นิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนชุด
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวออยขอใส่ตาปลอมก่อนมองไม่เห็น
เอาละไปพี่บินพี่บินปกติเจอแกตามวัด
ต่อต่อ
ครับ
ตดยังครับนึกว่าต่อต่อ ตด
ใส่
พี่อ้อยอะ
อย่างนี้เลยนะ
ดื่มไหมไม่ค่ะยังไม่ดื่มค่ะกินข้าวก่อน เมื่อกี้หิวมากแต่ว่ากินไม่ลง มันมันเกิน limit ไปแล้วอะ
แผงลอตเตอรี่ก็แวะอุดหนุนเด็กน้อยนะครับแถมให้ค่าขนมเพิ่มด้วยนะครับ
แม่เฝ้าเบงเด้อเฝ้าเบง
ปิดทองนะครับพระพุทธเมตตานะครับดาราจิตอาสาสายบุญคุณบิน
นะคะและเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
รองเท้าแตะก็พอแบบว่าร้านชิล ดูสวยอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมครับมีผู้ต้องหาคดีวิ่งราวทรัพย์นะฮะแล้วก็มีหมายจับของศาลจังหวัดสตูลอยู่สี่หมายจับด้วยหลบหนีการควบคุมตัวของตำรวจไปตอนที่พาไปฝากขังที่ศาลตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี หกเจ็ดนะฮะ
support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจติดตามจับกุมตัวได้แล้วนะครับ
เกือบหลับแต่กลับมาได้ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าพูดอะไรผิดไปนะคะ ชี้นำทางกันวาซานกูไป
แม่มีลิปไอ้นี่ปะ
ชี้นำเอียง
มีลิปแบบไหนบ้าง
แบบเดียวตัวที่แม่มี เอามาเปล่า
บอกไม่ได้เอามาสองคนนะ
เออเซเว่นค่ะ
นะ
ของมีแท่งนี้
เป็นคลิปที่ตำรวจสภ.เมืองสตูลนะฮะ
โอ้ยไม่เอาแบบนี้สีนี้แก
นำกำลังไปจับกุมตัวนายวิศวัตรศรีเรืองอายุสามสิบหกปีนะครับเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีหมายจับของ
มีสีอื่นไหม
ไม่มีอ่ะ
ศาลจังหวัดสตูล
เลิศ
มีหมายจับติดตัวอยู่สี่หมายนะฮะตอนนั้นก็หนีระหว่างนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
ยังไงของเรา
บัตรประชาชนกูยังไม่ได้เอามาเลยรีบเกิน
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนปีที่แล้วตำรวจก็ไล่สืบสวนมาอย่างต่อเนื่องแล้ว
วางไว้ที่บ้าน อ้อยเอามาค่ะเลิศถ่ายให้ซอวีเมื่อคืน
จนวันนี้รู้ว่ามาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ในพื้นที่หมู่สามตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล พอมาถึงเนี่ยวิศวัตร ไหวตัวทันเห็นตำรวจมาวิ่งหนีนะฮะเข้าป่าแถวนี้แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้นะครับ
เลิศ ดาราสาวไม่ได้มาเอามาสักแท่งลิปสติก
พอกัน
อยู่เฉยก่อน อยู่เฉยอยู่เฉยก่อน
ใครจะอยู่เนาะกูวิ่งเหมือนกัน
อยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อน
เอ้ยไม่ขอทาตรงกลาง
เจ๊เจ๊บอกบอกลูกพี่บอกพี่มานี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ขึ้นมาให้ขึ้นมาใส่ใจมือ
ฉีดน้ำหอมนิดนึงผมผู้ชายมาคุยด้วยนะคะ
ใส่ใจมือให้มันขึ้นมาเอาขึ้นมาใส่ใจมือดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา อยู่เฉย เออมึงยืนนั่งนั่งนั่งก่อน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  ไอเด็ดเด็ดไปตามไปตามนายมาไปตามนายมา
หวีผมนิดนึง
นั่งนั่งนั่ง
ก็หนีไปได้สองเดือนกว่านะฮะสุดท้ายโดนจับจนได้นะครับ
กระเป๋าใส่อะไรได้หรอแค่แอปแอปค่ะคุณวี
ตอนที่หนีไปเนี่ยยี่สิบเก้าพฤศจิกายนปีที่แล้วนายวิศวัตรที่เป็นผู้ต้องหาในคดีวิ่งราวทรัพย์เนี่ยนะแล้วก็มีหมายจับอีกสี่หมายเนี่ย
แอป กระเป๋าแอปแอป ใส่อะไรไม่ได้สักอย่าง
หนีไปขณะตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ พอหนีออกจากตำรวจไปได้ก็เนี่ยไปชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วก็ขี่หลบหนีไปต่อนะฮะมีกล้อง
ดิฉันอยู่โคราชค่ะไม่ได้อยู่ปากช่องค่ะกำลังจะไปร้านโนบุค่ะ
จับไว้ได้เนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะครับ สุดท้ายวันนี้ก็มาเจอตัวนะครับตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะฮะก็คือถูกคุมขังหลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาลของพนักงานสอบสวนนะครับ แล้วก็มีหมายจับอื่นๆด้วยก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกันไป
โอเค
ค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่กันสักหน่อยค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องอาศัยควานช้างที่เป็นจิตอาสาหลาย
บอกว่าอยู่โคราชไม่ได้อยู่ปากช่อง
ช้างเลยมาช่วย คือมีช้างเพศผู้เกรี้ยวกราดอาละวาด เพราะว่าโซ่ที่คล้องเอาไว้หลุดนะคะ กว่าที่จะช่วยเหลือ แล้วก็จับช้างมาคล้องโซ่เอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้เรื่องง่ายๆเลย เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
อัมเวอร์ ไปค่ะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉ่ำมาก หิวข้าวค่ะจะไปกินเอ่อ กุ้งแช่น้ำปลากับเบียร์สิงห์แค่นั้นแหละ อัพอัพ ปีนี้ยกให้แม่เท่านั้นจริงเหรอคะ เป็นปีของดาวเหรอ
ก็ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะคุณผู้ชมคะ ควานช้างที่เป็นจิตอาสา
ขอทานด้วยนะแม่อีจิเน่หายไปเลยนะ
จากบ้านพักช้างแสนดูช้างดูนม
คิดถึงว่า คิดถึงลูกจีเน่ว่ะ
ปานช้างแม่แตง
support กี่โมงลูกขอสามขวดมา
และปานช้างเพชร เรสคิวช้าง
จีเน่คิดถึงแม่ไหมลูกขอความเป็นวาเลนไทน์แม่ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
พยายามจะควบ
สามขวดมา
ช้างเพศผู้อายุ
หนูเศร้าเศร้าอีกแล้วแต่ถ้ามึงให้เงินแม่ปุ๊บชีวิตมึงจะกลับมามีผัวเลยนะ
กราดอยู่
พรุ่งนี้จะมีผู้ชายใหม่มาจีบมึงทันทีค่ะ
ว่าโซ่คล้องหลุดนะคะ
นะคะสวยพร้อมลงโลงเออให้แม่มึงลงไปคนเดียวเถอะค่ะอีนุ่น
เชือก มาหลอกล่อ
ให้แม่มึงลงไปคนเดียวนะคะลงอะค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนให้เดินไปตามแนวป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็จะมีจังหวะหนึ่งอะค่ะที่ควานช้างก็สามารถดึงโซ่ที่คล้อง
จีเน่ support แม่ลูกสามขวดวันวาเลนไทน์ค่ะอันนี้คือเทศกาลล่ะอย่ามั่นนะคะนี่คือเทศกาลค่ะ
ก็เลยเกรี้ยวกราดแบบนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณแนว
เอาแค่กุญแจรถมาอย่างเดียวพอลูก
บ้านช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อัตโนมัติ
อัตโนมัติอะไรอะ
หรอ
อัตโนมือ
อัตโนมือ สวยพร้อมลงลงเอออ่ะอีจีเน่ยังไม่เด้งหกศูนย์สามสองเก้าหนึ่งสี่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 หนึ่งเจ็ดค่ะอีจีเน่ยังไม่เด้งมาเดี๋ยว ยังไม่เด้ง เด้งกี่โมงคะ แม่รับงานโปรโมทเซรั่มไหมเซรั่มอะไรลูก ทำเป็นคลิปหรืออะไรลูกถ้าเป็นคลิปโยนมาเลยหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ส่งเซรั่มมาที่บ้านเลยค่ะรับรองการันตีคลิปยอดวิวสามแสนค่ะเออจินเน่รับจบเอออย่าดัดจริตจบกี่โมง จบกี่โมงคะ
แม่ enjoy ก่อนแม่
ได้ค่ะ support หน่อยค่ะคนสวย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ ตกลงโนบุเนอะลูก มองจิกหนูทีค่ะ แม่คือดาราใช่ โอ้ย ต้องเดินไปอย่างนี้ค่ะ ดีใจมากวันนี้ได้เจอแม่ลูกที่พัดภาค สวัสดีหกร้อยท่านค่ะ พอจะทำงานจริงจังในช่องชอบสารแหน่จะปิวทำขู่กูเวอร์ เวลาทำเล่นทำหัวเนี่ยคนดูเยอะเยอะ สวัสดีเจ็ดร้อยท่านด้วยนะคะ เออแม่ลูกเจ้าแม่หลุย หลุยเล็กหลุยน้อย
ลุยพุดลุยพุดดูสิ ไปทางไหนล่ะแบบนี้
พิมพ์ว่าโนบุเลยลูก มืดมากเดี๋ยวขอไฟออร่าก่อนค่ะ
เปิดตรงนี้ก็ได้แม่ไฟออร่า
ยัง
ลงไปตาบอด
มองใด อ๋อเหรอเลิศ
เปิดเปิดกระจกเออ
นี่นะคะเออ รับรับอะไรกันเดี๋ยวกูด่าก่อน รับดอกไม้จันทร์อีนุ่นมึงออกไปจากไลฟ์สดกูสิอีฉันต่ำ คนตามหกพันคนทำไมพูดจาต่ำตมอย่างนี้อีควายเนี่ยเหรอ พ่อแม่สอนมึงมายังไงอีนุ่น คนตามมึงหกเจ็ดพันคนได้ยังไงอ่ะ โนบุโคราชลูก
เกือบหนึ่งปีที่เราห่าง
อีประสาท
ทำให้ฉันรู้ว่า
ออกไปค่ะอีพวกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
รักเขามากแค่ไหน
กัดเวอร์
ตัวเขาเองก็เคยพูดเอาไว้ ว่าความรักมันไม่มีปริมาณวัดได้ แต่สำหรับ